ผู้ชายคนนี้บังเอิญเจอรถ Audi R8 จอดทิ้งไว้กลางทุ่งนาอันเวิ้งว้าง ได้ยินมาว่า ที่นี่ถ้าใครเก็บอะไรได้ก็ถือว่าเป็นของคนนั้นนะ เขาเลยดีใจลากรถกลับไปล้างที่อู่ ทันใดนั้นเจ้าของรถก็ปรากฏตัวพร้อมกับหมวกสีดำ โอ้โหอายแทบแทรกแผ่นดิน แต่เจ้าของรถผู้ร่ำรวยบอกว่า แค่ล้างรถให้สะอาดถูกใจก็พอ ก็ให้ยืมรถขับเล่น1 ปี ฟรีแล้วจะไม่เอาได้ไง หนุ่มตาใสเหมือนดาวรีบเข้าตรวจเช็ครถทันที เปิดฝากระโปรงดังแป๊ก เจ้าของบอกรถแบตหมดเป็นสาเหตุให้รถจอดนิ่ง แล้วลากรถกลับไปที่อู่ แต่รถจอดนานกันชนหน้าหลวม กลัวจะพังรถรัก เขาต้องถอดกันชนออกก่อน เปลี่ยนฉากทันที สองพี่น้องเชื่อมต่อแบตเตอรี่ว่ารถจะวิ่งได้หรือไม่ โชคดีที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ รถสตาร์ทติดทันที เปิดห้องเครื่องดูหน่อย โอ้โหแต่ใบไม้แห้งเต็มไปหมด ทำความสะอาดก่อน อ้อรถ Audi R8 คันนี้เป็นรุ่นปี 2010 นะ เครื่องยนต์ 5.2 V10 ขับเคลื่อน4ล้อด้วย รถในฝันของหลายคน ดูดใบไม้หมดแล้ว ถึงเวลาล้างล้อรถ ฉีดน้ำล้างเบื้องต้นก่อน พ่นฟองสบู่ที่นำเข้า ถูให้สะอาดกริบเลย คราบสกปรกหายไปในพริบตา ต้องถูทำความสะอาดที่ซอกมุมด้วยนะ แปรแปรสุดท้ายฉีดน้ำล้างให้สะอาด ฝั่งนั้นก็ทำเหมือนกันเลยซิว ซิว รถใหม่ทิ้งไว้ก็ดีขึ้นนะ เป็นแค่ฝุ่นเกาะ ฉีดน้ำนิดหน่อยก็สะอาดเอี่ยม เป็นประกายวาววับหรูหรา ใหม่เอี่ยม เงางาม เหมือนใหม่เลย สดใส เจิดจ้า วิบวับ เจิดจ้า ฉีดไปฉีดมาอย่างนั้น รถก็เปลี่ยนไปเป็นเงางามเหมือนกระจก ตอนนี้มาพ่นโฟมหิมะกัน ให้คราบสกปรกหนีไปไหนไม่ได้ ก็เหมือนการล้างรถทั่วไปนั่นแหละ ฉีดน้ำล้างฟองออก เพราะวัสดุพิเศษของรถคันนี้ ฉันเลยต้องฉีดน้ำยาป้องกันสนิมเพิ่ม เอาผ้าขนหนูมาขัดถู หลังจากขัดอย่างขมักเขม้น2 นาทีครึ่ง รถก็สะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่แล้ว ถึงเวลาถอดเบาะแล้ว เพราะว่า Audi R8 เปิดประทุนได้ จึงต้องเปิดหลังคาก่อนที่จะถอดเบาะออก โชคดีที่ฟังก์ชันเปิดปิดหลังคายังใช้งานได้ดี เปิดหลังคาเสร็จแล้ว ตอนนี้ค่อยๆถอดเบาะออก ถือโอกาสดูดฝุ่นพื้นรถไปด้วยเลย เริ่มทำความสะอาดเบาะกันเถอะ เพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้วัสดุที่นั่งเสียหาย ใช้เครื่องเป่าฝุ่นออกก่อน แล้วฉีดน้ำยาทำความสะอาดและขัดด้วยแปรงขนอ่อน แปรงขนอ่อนขัดซอกสะดวกมาก สุดท้ายเช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ ดูภาพก่อนหลังเห็นชัดเจน สองหนุ่มล้างรถยอดเยี่ยม เปลี่ยนฉากกันเถอะ ผู้ชายใช้แปรงขนนุ่มเช็ดแผงควบคุม เพราะทำจากเส้นใยคาร์บอน เยี่ยมยอด ใช้แปรงขนนุ่มเพื่อหลีกเลี่ยงรอยขีดข่วน สุดยอด ถูกใจสุดๆ พวงมาลัยก็ทำแบบเดียวกัน ต่างกันแค่ตรงที่ น้ำยาทำความสะอาด ต้องเป็นชนิดที่ทำให้เงา ทีนี้ก็ถึงตาพรมปูพื้น ฉีดโฟมเสร็จแล้ว ใช้เครื่องขัดทำความสะอาดให้ล้ำลึก ถ้าพรมผืนเล็กก็ดึงออกมา ใช้เครื่องเป่าลมเป่าฝุ่น เพื่อความสะอาดหมดจด ใช้เครื่องขัดแบบหมุนขัดพรม พรมค่อยๆสะอาดสวยเหมือนใหม่ ส่วนทางนั้น ผู้ชายคนนั้นเช็ดกระจกด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ เพื่อให้เบาะหนังเงางาม ต้องทาครีมบำรุงด้วย ก่อนออกจากโรงงานต้องขัดสีรถ กลัวรถเป็นรอย เลยต้องติดฟองน้ำนุ่มๆเข้ากับเครื่องขัด ไฟท้ายก็ต้องขัดให้เงางาม ท่อไอเสียเป็นสนิมหมดแล้ว แค่เช็ดพอผ่านๆไปก็พอ สุดท้ายก็ทาครีมบำรุงยาง อยากให้รถสวยวิบวับ ยางรถต้องดำเงาเหมือนใหม่ เปลี่ยนฉากเลย รถ Audi R8 ปรากฏตัวอย่างโอ่อ่า สีดำลึกลับเหมือนหินอ่อน แสดงถึงความหรูหราและสง่างาม ดีไซน์โค้งมนนุ่มนวล ยิ่งทำให้เน้นสไตล์สปอร์ตที่ active เปิดประทุนพาสาวสวยไปเที่ยวบนถนน คงจะมีความสุขมากแน่ๆ